ค่ะก็วันนี้นะคะเรามาไหว้พระพิฆเนศกันนะคะ ที่นครนายกนะคะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะสะดวกในการเดินทางนะก็ผ่านตลาดเท่งเถิดเทิงมานะคะ แล้วเราก็ขับรถตรงไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เลี้ยวนะคะ จะมีไฟแดงให้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะตรงข้ามกับตลาดนัดนะคะเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ เลี้ยวไปนะคะ ตรงนี้ฝั่งตลาดนัดนะคะ แล้วก็เลี้ยวไปนิดนึงนะคะ ก็จะมีถนนวิ่งตรงไปนะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ ก็วิ่งตรงขึ้นไปนะคะ บรรยากาศก็ดีเราก็มาถึงวัดพระพิฆเนศแล้วนะคะ เห็นป้ายสวยงามเลยนะคะ ก็ลานจอดรถกว้างมากเลยนะคะ อันนี้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นลานจอดรถกว้างมากเลยนะคะ สะดวกมากรถบัสจอดนะคะ ส่วนใครที่เอารถเล็กมานะคะ ก็เข้ามาด้านในอีกสักนิดนึง ก็จะมีลานจอดสะดวกสบายมากเลยนะคะ พอเราขับรถเลี้ยวเข้ามาในลานจอด เราก็จะเห็นองค์พระพิฆเนศทั้งสององค์เลยนะคะ สวยงามสง่ามากนะคะ แค่เห็นก็แบบโอ้โหว้าวแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ก็เรามาถึงวัดแล้วนะคะ ก็เราก็สามารถจุดธูปนะคะ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็จุดธูปแล้วก็ร่วมทำบุญได้นะคะ ก็จะมีให้เราเลยนะคะ แล้วก็พอไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาขอพรนะคะ เขาบอกกระซิบหูหนูนะคะ เอามือด้านหนึ่งปิดไว้นะคะ ฝั่งที่กระซิบเราอยากได้อะไรเราก็ซิบบอกไปได้เลยนะคะว่า เราอยากโชคดีร่ำรวยเงินทองหรืออยากได้อะไรก็ขอพรได้ทุกอย่างเลย เพื่อให้หนูได้ยินนะคะว้าวขอแล้วอาจจะได้จริงนะคะเลยนะคะ ขอรางวัลที่1นะคะแล้วก็มีเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็มีที่องค์พระพิฆเนศเล็กที่เราสามารถปิดทองได้นะคะ ส่วนด้านหลังนะจะเป็นไอ้ไข่นะคะศาลาไอ้ไข่ข้างหลังนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเพิ่งรับมาใหม่นะคะ ที่วัดพระพิฆเนศนะคะ ส่วนองค์นี้เพิ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ ซ่อมแซมเพิ่งเสร็จนะคะโหสวยมากนะคะ ช่วงโควิด เมื่อก่อนโอ้โห ช่วงระยะไม่กี่เดือนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้สวยงามมากนะคะ แนะนำเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันนะคะ โอ้โหสีทองอร่ามสวยงามมากมองแล้วสวยแต่ไกลแล้วสวยเป็นพระพิฆเนศที่องค์ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ ส่วนองค์พระพิฆเนศก็สวยงามมาก ผู้คนก็มาเที่ยวเยอะนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ไม่ได้ร้อนมากนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก สวยงามสง่างามมากเลยค่ะ ส่วนใครที่ต้องการเสี่ยงโชคนะคะ ก็มีแผงลอตเตอรี่ขายนะคะ อยู่แถวนั้นนะคะ ขอพรไว้แล้วเผื่อเราอยากมีโชคนะคะ ส่วนลานจอดรถก็กว้างนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ ค่ะ ก็เผื่อมีโชคมีลาภก็เสี่ยงโชคกันไปนะคะ แล้วแต่นะคะว่าใครจะโชคดีนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ขอพรขอโชคขอลาภนะคะ สมหวังดังใจตั้งใจแล้วเราก็กลับบ้านนะคะ ก็เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ โดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มั่งมีร่ำรวยนะคะ ดิฉัน NPT JJ Channel ขอฝากช่องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ